รู้จัก Nitori ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เคยฆ่า IKEA ในญี่ปุ่นกำลังมาเปิดสาขาในไทยในปีนี้
お、ねだん以上。Nitori。
ทุกวันนี้นะครับถ้าเราพูดถึงร้านเฟอร์นิเจอร์ร้าน IKEA เนี่ยน่าจะต้องเป็นชื่อแรกๆที่เพื่อนๆนึกถึงถูกไหมครับด้วยความที่ IKEA นะครับมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกหลากหลายเลยเข้ากับการตกแต่งในหลายๆสไตล์นอกจากนี้นะครับเขาเนี่ยยังมีคุณภาพที่ดีและที่สำคัญก็คือมีราคาที่เหมาะสมอีกด้วยทั้งหมดนี้นะครับจึงทำให้ IKEA เนี่ยเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ระดับโลกไปแล้วครับแต่ครับแต่ถ้าเรามองไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอีเกียเนี่ยกลับไม่ใช่ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับความนิยมเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือ Nitori นั่นเองครับจนถึงกับมีคนบอกนะครับผมว่า Nitori เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นร้านอีเกียแห่งประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับก็คือในปีนี้เนี่ย Nitori เขาวางแผนจะมาเปิดสาขาในประเทศไทยของเราด้วยครับและเขานะครับไม่ได้แผนว่าจะมาเปิดสาขาเดียวเท่านั้นเพราะเขานะครับมีการคาดการณ์ว่าจะเปิดมากถึงสองร้อยสาขาทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวคลิปนี้นะครับ Market Share เนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าร้าน Nitori ร้านนี้มีความน่าสนใจในแง่มุมไหนกันบ้างครับ Nitori สาขาแรกนะครับเปิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดอยู่ที่จังหวัดซัปโปโรในประเทศญี่ปุ่นครับ โดยคนก่อตั้งนะครับมีชื่อว่าคุณอากิโอะ นิโตริครับ ตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง หลังจากเปิดร้านได้สองสาขานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยคุณอากิโอะครับเขาก็มีแผนว่าจะไปดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนั้นเองครับที่เขาได้ไปดูงานเนี่ยก็เป็นการเปิดโลกให้กับคุณอากิโอะมากๆ พอเขาค้นพบว่าบ้านเรือนของประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นนะครับมันมีความสวยงามมากๆ ชนิดที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเทียบไม่ติดกันเลยทีเดียวครับหนึ่งในสิ่งที่คุณอากิโอะเนี่ยเขาได้ค้นพบนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจับคู่สี เพราะว่าบ้านของคนอเมริกาตอนนั้นเนี่ยมันมีคู่สีที่แบบเหมาะสมลงตัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับเมื่อสีมันลงตัวเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูกลมกลืนกันไปหมดเลยครับซึ่งมันต่างจากบ้านของคนญี่ปุ่นมากพอสมควรเลยเพราะว่าบ้านของคนญี่ปุ่นนะครับแม้ว่าจะตกแต่งแบบง่ายๆแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ของเขาเนี่ยกลับเอามาวางกันอย่างสเปะสปะนะครับทำให้โทนสีที่มันออกมาโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยลงตัวมากสักเท่าไหร่ครับสู้บ้านของคนอเมริกาตอนนั้นไม่ได้ และอีกหนึ่งประเด็นครับที่คุณอากิโอะเนี่ยเขาค้นพบนะครับนั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆของที่อเมริกาเนี่ยมันถูกกว่าญี่ปุ่นมากถึงสามเท่าเลยทีเดียว นั่นเท่ากับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องเสียเงินมากกว่าในการซื้อเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งนะครับแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายได้ที่น้อยกว่าคนอเมริกาอย่างมากก็ตาม ทั้งหมดนี้นะครับจึงทำให้คุณอากิโอะเนี่ยเอาความรู้เหล่านั้นครับกลับมาพัฒนาร้าน Nitori ของตัวเอง โดยการเปลี่ยนนะครับให้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาที่ย่อมเยานะครับแต่ยังต้องมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องมีความสวยงามด้วยนั่นเองครับโดยสินค้าของ Nitori เนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะครับตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงชั้นวางของตู้เสื้อผ้าครับรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ของสำนักงานต่างๆด้วย และอีกหนึ่งจุดเด่นของ Nitori ก็คือเขาเนี่ยมีการจัดของต่างๆนะครับเป็นรูปแบบของโชว์รูมเพื่อให้คนเนี่ยที่ไปเห็นเนี่ยจะสามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อซื้อสินค้าเหล่านั้นไปจัดวางที่บ้านเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะหรือว่ารูปแบบไหนครับทีนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าจากความสำเร็จของ Nitori นะครับเขาทำให้ IKEA เนี่ยไปไม่รอดในตลาดญี่ปุ่นอย่างไรบ้างชนิดที่ว่า IKEA เนี่ยไม่สามารถสู้ Nitori ในตลาดญี่ปุ่นได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ
レッスンは熱いが、
No.
お得なスターターセットも。
お、ねだん以上、Nitori。
ประเด็นแรกครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ของ IKEA เนี่ยไม่ได้มีการออกแบบมาให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ครับเพราะคนญี่ปุ่นส่วนมากนะครับมักจะเดินทางโดยรถสาธารณะเขาเนี่ยไม่มีรถยนต์ส่วนตัวของตัวเองนี่นะครับจึงทำให้เฟอร์นิเจอร์ของ IKEA ที่เขายึดหลักการออกแบบแบบ ดี ไอ วาย ที่ให้คนเนี่ยสามารถประกอบได้ด้วยตัวเองรวมถึงนะครับต้องแบกเฟอร์นิเจอร์กลับบ้านด้วยตัวเองด้วยเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับในคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ครับนอกจากนี้อีกหนึ่งประเด็นที่มันสำคัญมากๆก็คือเรื่อง sizing ของเฟอร์นิเจอร์ด้วยความที่ IKEA เนี่ยมาจากประเทศสวีเดนถูกไหมครับแล้วก็บ้านของคนสวีเดนนะครับมักจะมีขนาดใหญ่กว่าคนญี่ปุ่นนี่นะครับจึงทำให้เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆจาก IKEA เนี่ยสามารถเข้าไป fit in อยู่ในบ้านของคนสวีเดนได้ตัดภาพกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นครับเราเนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าบ้านของคนญี่ปุ่นนะครับมีขนาดที่เล็กมากๆนี่นะครับจึงทำให้เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆจาก IKEA เนี่ยเวลานำมาวางไว้เนี่ยคนญี่ปุ่นก็มองว่ามันกินพื้นที่บ้านไปนั่นเองครับและด้วยสองเหตุผลที่ว่ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งรวมถึงเรื่องของ sizing เฟอร์นิเจอร์ก็ทำให้แบรนด์ระดับโลกอย่าง IKEA เนี่ยไม่สามารถสู้ Nitori แบรนด์ท้องถิ่นได้เพราะว่า Nitori เนี่ยเขาเข้าใจคนญี่ปุ่นมากกว่าครับจนสุดท้ายครับ IKEA เนี่ยก็ต้องยอมแพ้แล้วก็กลับสวีเดนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งนับเป็น สิบ ปีเท่านั้นหลังจากที่เขาเปิดสาขาแรกในญี่ปุ่นครับแม้ในปัจจุบันนี้นะครับ IKEA เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในตลาดญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งในปี สองพันหก ครับแต่ต้องบอกว่า IKEA เนี่ยก็ยังสู้ Nitori ในญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ดีสังเกตได้จากจำนวนสาขาของทั้งสองเจ้านี้ครับผมโดยปัจจุบันนี้นะครับ Nitori เนี่ยมีจำนวนสาขาในญี่ปุ่นกระจายมากถึง เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศครับในขณะที่ IKEA เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ สิบสอง แห่งเท่านั้นครับและในปัจจุบันนี้นะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมองว่า Nitori ยังเป็นแบรนด์ที่มีความเป็นมิตรมากกว่า IKEA อีกด้วยจากการที่มันสามารถถอดประกอบได้อย่างง่ายดายครับซึ่งเรื่องนี้นะครับได้รับการยืนยันจากเหล่าบริษัทรับขนย้ายของในประเทศญี่ปุ่นซึ่งเขาออกมาบอกว่าการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ IKEA สักชิ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆพวกเขาเนี่ยบางทีต้องจำใจนะครับขนเฟอร์นิเจอร์ IKEA ทั้งชิ้นไปเลยเพราะว่ามันไม่สามารถถอดประกอบได้ในขณะที่ถ้าเป็น Nitori เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะบอกว่ามันง่ายมากกว่าในการที่จะถอดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ขนย้ายออกไปนั่นเองครับฟังมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่า Nitori เนี่ยเขายิ่งใหญ่อย่างไรบ้างในวงการเฟอร์นิเจอร์ของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือในปีนี้ร้าน Nitori เนี่ยกำลังจะมาเปิดสาขาแรกในประเทศไทยของเราแล้วครับโดยที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า IKEA เนี่ยได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยจากลูกค้าชาวไทยครับซึ่งนี่นะครับก็น่าจะทำให้การแข่งขันระหว่าง IKEA กับ Nitori ในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดและก็เข้มข้นมากๆแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลยเพราะพวกเรากำลังจะมีแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพดีราคาสมเหตุสมผลให้เลือกเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งแบรนด์นั่นเองครับ